สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูหมิวในรายวิชาภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่อง เรียนรู้คำศัพท์จากเรื่องหน้าต่างที่เปิดกว้างนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้อ่านเรื่องหน้าต่างที่เปิดกว้างไปใช่ไหมคะ แล้วครูเนี่ยก็ยังได้ตั้งคำถามกับนักเรียนด้วยใช่ไหมคะว่า นักเรียนคิดว่าคำว่าหน้าต่างที่เปิดกว้างเนี่ยหมายถึงอะไร นักเรียนได้ลองเขียนตอบครูบ้างหรือยังคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ทีนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องเรียนรู้คำศัพท์เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอการทำฝนเทียมกันก่อนเนาะของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยในเรื่องหน้าต่างที่เปิดกว้างเนี่ยเขาก็ได้มีการพูดถึงใช่ไหมคะ การทำฝนเทียม การทำน้ำมันไบโอดีเซลใช่ไหมคะทีนี้ครูก็เลยนำวิดีโอการทำฝนเทียมนะคะ มาให้นักเรียนดู นักเรียนพร้อมที่จะดูกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราเป็นเครื่องบินทำฝนหลวง ผมเป็นพี่คนโต และมีน้องคนกลาง2เครื่อง กับน้องคนเล็กอีก2เครื่อง ภารกิจของพวกเราคือเร่งธรรมชาติให้เกิดฝนตกในพื้นที่ที่ต้องการ เช่น ไร่นา หรือในอ่างเก็บน้ำและเขื่อนต่างๆครับ ตามมาดูวิธีการทำฝนหลวงของพวกเรากันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เวลาประมาณ 9 โมงเช้า เรียกว่าขั้นก่อกวนหรือก่อเมฆ โดยให้น้องคนกลาง2เครื่องบินไปต้นลมของพื้นที่เป้าหมาย เมื่อถึงตำแหน่งที่กำหนด เราจะโปรยผงเกลือแป้งโซเดียมคลอไรด์ที่ระดับประมาณ 7,000 ฟุต ขวางทิศทางลม โดยปกติในอากาศจะมีอนูไอน้ำแทรกอยู่ และผงเกลือจะมีคุณสมบัติเป็นแกนดูดซับไอน้ำได้ดี เมื่อผงเกลือถูกโปรยไปในอากาศ จะดูดซับความชื้นจากอากาศ และกลั่นตัวเป็นเม็ดน้ำเล็กๆจำนวนมาก รวมกลุ่มกันอยู่เป็นเมฆให้เราเห็นยังไงล่ะครับ ขั้นตอนที่ 2 เรียกว่าเลี้ยงให้อ้วน ซึ่งจะเป็นเวลาประมาณ 11 โมง คราวนี้จะใช้สารสูดร้อนคือผงแคลเซียมคลอไรด์โปรยเข้าไปในกลุ่มเมฆที่ระดับประมาณ 8,000 ฟุต บริเวณใต้ลมของขั้นตอนแรก แคลเซียมคลอไรด์จะทำหน้าที่ 2 อย่างคือ ดูดความชื้นจากอากาศกลายเป็นเม็ดน้ำที่มีขนาดใหญ่และร่วงหล่นลงมาชน แล้วรวมตัวกับเม็ดน้ำเล็กๆ จนมีขนาดโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และแคลเซียมคลอไรด์ยังทำให้เกิดความร้อน ความร้อนที่เกิดขึ้นจะแยกมวลอากาศในก้อนเมฆให้เกิดการไหลเวียน และเร่งให้เมฆก่อยอดสูงขึ้นครับ ขณะที่เมฆลอยเข้าถึงพื้นที่เป้าหมายจำนวนเม็ดน้ำขนาดใหญ่ในก้อนเมฆยังคงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จากการชนกันและรวมตัวกัน ก็เป็นช่วงเวลาของการขึ้นโจมตี ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ 3 ปกติจะเป็นเวลาประมาณบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงครับ วันนี้ยอดเมฆสูงไม่เกิน 15,000 ฟุต เราจะโจมตีด้วยเทคนิคแซนด์วิช ซึ่งใช้น้องคนกลางทั้งสองเครื่อง จะบินโจมตีพร้อมกัน 2 ระดับ เครื่องที่ 1 โปรยผงเกลือแป้งโซเดียมคลอไรด์ที่ระดับความสูงประมาณ 10,000 ฟุต บริเวณไหล่เมฆเหนือลม ส่วนเครื่องที่ 2 จะโปรยผงยูเรียที่บริเวณชิดฐานเมฆกลุ่มเดียวกันทางใต้ลมเยื้องกัน 45 องศาครับผงเกลือแป้งจะดูดซับเม็ดน้ำเพิ่มขนาดเม็ดน้ำที่ไหล่เมฆให้โตขึ้นและร่วงหล่นลงมาสมทบกับพวกที่ออยู่ฐานเมฆขณะที่ผงยูเรียเมื่อกระทบเม็ดน้ำที่ฐานเมฆจะละลายน้ำและดูดความร้อนทำให้อากาศที่ฐานเมฆเย็นและจมตัวลงชักนำให้เม็ดน้ำขนาดใหญ่ที่ออยู่ร่วงหล่นลงมาจากฐานเมฆฝนจึงเริ่มตกลงสู่เป้าหมายที่จริงแล้วยังมีเทคนิคเสริมการโจมตีด้วยน้ำแข็งแห้งและการโจมตีเมฆเย็นซึ่งมียอดสูงกว่า 20,000 ฟุตด้วยพลูซิลเวอร์ไอโอไดด์และเทคนิคพระราชทานล่าสุดคือการโจมตีแบบซูเปอร์แซนด์วิชอีกนะครับ และในกรณีพื้นที่อับฝนยังต้องใช้เทคนิคการจูงเมฆการยกเมฆข้ามเขาและอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับแต่วันนี้พวกเราบินมาทั้งวันแล้วถึงเวลาต้องหยุดพักผ่อนบ้างเอาไว้โอกาสหน้าจะมาเล่าต่อนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าภารกิจของพวกเรามีความเหนื่อยยากและเสี่ยงภัยมากแค่ไหนกว่าที่จะทำให้ฝนตกตรงพื้นที่เป้าหมายได้แต่เมื่อภารกิจสำเร็จแล้วพวกเราและนักทำฝนก็ภาคภูมิใจและรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบิดาแห่งฝนหลวงของปวงชนชาวไทยครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีมีฝนครับ
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทำฝนเทียม ทีนี้เรามาดูที่มาของการทำฝนเทียมกันนะคะ เมื่อคราวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมพสกนิกร เมื่อปีพ.ศ. 2498 นะคะ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ทรงรับทราบถึงความเดือดร้อนทุกข์ยากของราษฎรและเกษตรกรนะคะ ที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตร จึงได้มีพระมหากรุณาธิคุณนะคะ พระราชทานโครงการพระราชดำรินะคะ ฝนหลวง ให้หม่อมราชวงศ์นะคะ เทพฤทธิ์เทวกุลไปดำเนินการ ซึ่งต่อมานะคะได้เกิดเป็นโครงการค้นคว้าทดลองปฏิบัติการฝนเทียม หรือว่าฝนหลวงขึ้นนะคะ ในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เมื่อปีพ.ศ. 2512 นะคะ ด้วยความสำเร็จของโครงการนะคะ จึงได้ตราพระราชกฤษฎีกาก่อตั้งสำนักงานนะคะ ปฏิบัติการฝนหลวงขึ้นในปีพ.ศ. 2518 นะคะ ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ เพื่อเป็นหน่วยงานรองรับโครงการพระราชดำริฝนหลวงต่อไป อันนี้ก็เป็นที่มานะคะ ทีนี้เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนของเราแล้วนะคะ พร้อมหรือยัง ไปเรียนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านเสริมเรื่องข้าวงอก ข้าวกล้องงอก น้ำข้าวกล้องงอกกันนะคะ ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยมาแต่โบราณ ข้าพเจ้าได้อ่านหนังสือ New Week และก็ Time Magazine นะคะ เขาพูดถึงข้าวว่าข้าวเป็นอาหารยอดเยี่ยมที่สุด ส่วนที่มีประโยชน์จริงๆ อยู่ที่ผิวที่หุ้มเมล็ดนะคะ ส่วนที่กระเทาะเปลือกแข็งออกไปแล้ว จะเห็นเป็นสีน้ำตาลนะคะ กับจมูกข้าว พระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถข้างต้นนะคะ สะท้อนให้เห็นว่าข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย และส่วนใดของข้าวมีประโยชน์มากที่สุด กล่าวได้ว่าพระกรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานพระราชดำรัส มีส่วนสำคัญให้คนไทยนะคะ หันมาสนใจรับประทานข้าวกล้องมากยิ่งขึ้น ข้าวกล้องเป็นภูมิปัญญาของคนไทยมานาน เป็นข้าวที่สีเอาเปลือกนะคะ หรือแกบเนี่ยออก โดยยังมีผิวหรือเยื่อหุ้มเมล็ดข้าวนะคะ เรียกว่ารำเนี่ย และจมูกข้าวอยู่ คุณค่าที่เพิ่มขึ้นนะคะ คือข้าวกล้องมีสารชื่อสารกาบานะคะ ซึ่งเป็นกรดอะมิโนทำหน้าที่ยับยั้งและรักษาสมดุลในสมอง ทำให้ผ่อนคลายนะคะ และนอนหลับสบาย ในวงการแพทย์นะคะ ใช้สารนี้เนี่ยรักษาโรคบางโรค เช่น โรควิตกกังวล โรคนอนไม่หลับ โรคลมชัก ข้าวกล้องงอกนะคะ มาจากข้าวกล้อง ซึ่งผ่านกระบวนการงอก โดยการนำมาแช่น้ำในหม้อ แช่ประมาณ 2-3 วันนะคะ และควบคุมอุณหภูมิการไหลเวียนของน้ำ ความชื้นของน้ำ จะไปกระตุ้นให้เมล็ดข้าวงอก ในข้าวกล้องงอกนะคะ มีสารกาบามากกว่าข้าวกล้องธรรมดาประมาณ 1.5 เท่าเลยนะคะ นอกจากจะนำข้าวกล้องงอกนะคะ ไปหุงต้มแล้ว ยังสามารถนำไปทำน้ำข้าวกล้องงอก ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่มีคุณค่า หรือนำไปทำไอศกรีมก็ได้นะคะ การส่งเสริมการผลิตข้าวกล้องงอกนะคะ เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ข้าวไทยนะคะ และยกระดับอุตสาหกรรมข้าวของประเทศให้มีศักยภาพสูงขึ้นด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประโยชน์ของข้าวงอก ข้าวกล้องงอก หรือน้ำข้าวกล้องงอก ประโยชน์เยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์จากเรื่องหน้าต่างที่เปิดกว้างกันแล้วนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
เพื่อนๆสงสัยกันบ้างไหมคะว่าคำศัพท์บางคำที่แก้วใช้มีความหมายว่าอย่างไร และในวันนี้แก้วก็มีความหมายของคำศัพท์ยากบางคำมาบอกเพื่อนๆด้วยนะคะเริ่มจากคำว่ากระด้งหมายถึงภาชนะรูปแบนขอบกลมใช้สำหรับฝัดข้าว ต่อมาคือคำว่า กระด้างหมายถึงค่อนข้างแข็ง คำว่ากระยิมหมายถึงครึ้มใจภูมิใจ อิ่มใจ ข้าวตังหมายถึงข้าวสุกที่ติดกันเป็นแผ่นเกรียมอยู่ก้นหม้อหรือกระทะ เรามารู้จักข้าวอีกหนึ่งข้าวกันดีกว่านั่นก็คือข้าวพองหมายถึงชื่อขนมชนิดหนึ่งทำด้วยเมล็ดข้าวเหนียวทอดในน้ำมันให้พองเคล้ากับน้ำตาลแล้วอัดเป็นแผ่น ต่อมาคือคำว่าตะแกรงหมายถึงภาชนะสารรูปแบนขอบกลมมีตาห่างสำหรับร่อนสิ่งของหรือช้อนกุ้งปลาเป็นต้น ตะหลิวหมายถึงเครื่องครัวสำหรับแซะหรือตักของที่ทอดหรือผัดในกระทะ คำว่าทดลองหมายถึงลองทำลองให้ทำทดสอบข้อสมมติฐานค่ะ ต่อมาคือทัพพีหมายถึงเครื่องครัวสำหรับตักข้าวหรือแกงมีรูปร่างคล้ายช้อนแต่ใหญ่กว่า และคำว่าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเป็นคำศัพท์ที่ใช้สำหรับของที่ยกได้ เป็นคำราชาศัพท์เช่น ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพวงมาลัย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือค่ะ
พักกันสักครู่แล้วค่อยมาดูกันต่อนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับ
คำว่าน้ำมันปาล์มหมายถึงน้ำมันที่ได้จากไม้ชนิดปาล์มน้ำมัน ต่อมาคือสิ่งที่แก้วใฝ่ฝันก็คือนักวิทยาศาสตร์ซึ่งหมายถึงผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญตามสาขาวิชาที่ค้นคว้าได้หลักการและเหตุผลแล้วจัดเข้าเป็นระเบียบ คำต่อมาคือบิหมายถึงทำให้แตกออกหรือหลุดออกเป็นชิ้นๆด้วยนิ้วเช่นบิขนมปัง คำว่าประท้วงหมายถึงการกระทำหรือแสดงกิริยาเป็นการคัดค้านเพราะไม่เห็นด้วยหรือไม่พอใจอย่างมาก แปรสภาพหมายถึงเปลี่ยนกลายจากลักษณะหรือภาวะเดิมที่เป็นเองตามธรรมดาหรือตามธรรมชาติ ต่อมาคือฝนเทียมหมายถึงฝนที่เกิดจากกรรมวิธีทางวิทยาศาสตร์โดยการโปรยน้ำแข็งแห้งในอากาศ ยี่ห้อหมายถึงเครื่องหมายสำหรับร้านค้าหรือการค้า วิจัยหมายถึงการค้นคว้าเพื่อหาข้อมูลอย่างถี่ถ้วนตามหลักวิชา คำว่าสะเด็ดน้ำหมายถึงทำให้น้ำทุกหยดหยุดไหลโดยวิธีรินหรือยกขึ้นให้น้ำหรือของเล็กๆร่วงลง และคำสุดท้ายที่แก้วจะบอกในวันนี้ก็คือเอาถ่านหมายถึงใช้การได้เอาการเอางานรักดีมักใช้ในความปฏิเสธว่าไม่เอาถ่านซึ่งเป็นสำนวนค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวในวันนี้ เรามาดูวิธีการเรียงลำดับตามพจนานุกรมที่ถูกต้องกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
ฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
ให้น้องๆเรียงคำศัพท์ตามพจนานุกรมให้ถูกต้องครับ
ลองดูอีกทีนะคะ
เก่งมากครับ
เก่งมากค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ
ผิดค่ะ ผิดค่ะ ลองดูอีกทีนะคะ ผิดค่ะ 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 ลองดูอีกทีนะคะ ใช่แล้วค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ
ผิดครับ
ลองดูใหม่อีกครั้งนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ
ลองดูอีกทีนะครับ
เก่งมากค่ะ ลองดูใหม่อีกครั้งนะคะ
ใช่แล้วครับ ลองดูอีกทีนะครับ เก่งมากครับ
เก่งมากค่ะ
เรามาดูการเรียงลำดับที่ถูกต้องกันนะครับ คำแรกคือคำว่า กระด้ง คำที่สองคือ กระหยิ่ม คำที่สามคือ ข้าวพอง คำที่สี่คือ ตะหลิว คำที่ห้าคือ ทัพพี คำที่หกคือ น้ำมันปาล์ม คำที่เจ็ดคือ นักวิทยาศาสตร์ คำที่แปดคือ ฝนเทียม คำที่9คือ วิจัย ส่วนคำสุดท้ายก็คือ สะเด็ดน้ำครับ วันนี้ก็ได้รู้จักกับหลายคำกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกลับไปเปิดพจนานุกรมดูกันบ้างนะครับ และในคาบหน้านั้นพี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับเรื่องการอ่านหนังสือกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้การบ้านของเรานะคะก็ให้นักเรียนนะคะทำใบงานที่2นะคะอ่านคำสั่งให้ดีๆนะคะนักเรียนจากนั้นก็ลงมือทำ สำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ